เปิดโพสต์ล่าสุด แมท ภีรนีย์ ชาวเน็ตพากันสะดุดตา แคปชั่น เปิดโพสต์ล่าสุด ในอินสตาแกรมแมท ภีรนีย์ ชาวเน็ตพากันสะดุดตา แคปชั่นหลังประกาศเลิกสงกรานต์ เตชะณรงค์ จากกรณีที่แมท ภีรนีย์ ได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจยอมรับว่าเลิกรากับสงกรานต์ เตชะณรงค์ตั้งแต่เดือนธันวาคมที่ผ่านมา ส่วนสาเหตุการเลิกรามันเป็นเรื่องเล็กน้อยของเราสองคน พอถึงวันหนึ่งเราก็พยายามมาจนสุดทางแล้วยังค้างคาที่บ้านเขาอยู่ ป๋าไพวงศ์กับพี่สงกรานต์และครอบครัวเตชะณรงค์รักและเอ็นดู ให้ความเมตตากับแมทมากๆ ที่ไม่ออกมาพูดตอนแรก เพราะต่อมาทางด้านของคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ก็ได้โพสต์ภาพที่ไปทานอาหารกัน พร้อมหน้าพร้อมตาซึ่งมีคุณย่าภัสราแอฟทักษอรน้องปีใหม่ ภูผาเตชะณรงค์และมินชาลิดาร่วมเฟรมอยู่ด้วย พร้อมทั้งระบุว่า ปีใหม่และโคโม่พาย่าแหววกับป้าแพมมาฉลองร้านเปิดใหม่ร้านโอเปร่าของลุงกฤษศรีชาวราอาหารอร่อยมาก มาเจอลุงโจ้แอร์เอเชียและได้มาเจอลุงพีททองเจือและพี่เมย่าและพี่เซย่า ซึ่งก็มีชาวเน็ตตาดีสังเกตเห็นว่าสาวแมท ภีรนีย์ก็โผล่เคลื่อนไหวกลางอินสตาแกรมของคุณปู่ไพวงศ์หลังจากที่โพสต์รูปภาพดังกล่าว ซึ่งสาวแมทก็เข้าไปกดไลค์โพสต์ของปู่ไพวงศ์และล่าสุดสาวแมท ภีรนีย์ก็ได้เคลื่อนไหวผ่านทางอินสตาแกรมของตัวเอง @แมทภีรนีย์ซึ่งโพสต์ภาพตัวเอง พร้อมแคปชั่นแปลกๆ และก็ทำเอาชาวเน็ตถึงกับสะดุดที่แคปชั่นทั้งนี้ก็มีชาวเน็ตหลายคนเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชมว่าสาวแมทสวยกันมากมาย